สวัสดีครับ วันนี้มี สมเด็จวัดระฆังพิมพ์ฐานแซมมานำเสนอนะครับ เป็นสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ฐานแซมอกใหญ่นะครับ เป็นแม่พิมพ์ที่สวยงามมากเลยครับ เส้นสายนะครับ เส้นสังกติติดชัดนะครับ อกตันนะครับ เป็นแม่พิมพ์อีกพิมพ์หนึ่งนะครับ ฐานแซมเป็นที่หายากนะครับ สวยนะครับ สวยแท้ตำหนินะครับ เข้าสากลนิยมนะครับ ทุกอย่างนะครับ พระองค์นี้ไม่เคยผ่านการใช้นะครับ ตอนที่ได้มาจากอยู่ในหออยู่หออยู่ในนี่นะครับหออยู่ในผ้ายันนะครับ พระสภาพแบบ เก่าเคอะเลยครับ ผมเลยเอามาล้างน้ำอุ่นนะครับ มาล้างน้ำอุ่นใช้แปรงอ่อนๆขัด ฝุ่นออกนะครับ ยอดนะครับอันนี้ดูด้านข้างนะครับ พระสมเด็จวัดระฆังที่แท้นะครับหาชมได้ยากนะครับ ถูกต้องตามตำราสากลนิยมนะครับ ด้านหลังนะครับ ด้านหลังหลังจะเป็นสังขยานะครับ หลังจะเป็นสังขยานะครับ คือตามวงการนะครับ สากลนะครับกล้าการันตีนะครับ ว่าสวยกว่าของเซียนใหญ่นะครับ พระจะมีมวลสารมีความหนึบนุ่มนะครับ ทุกอย่างตรงตามตำรานะครับ สวยงามนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ ติดต่อได้ที่เบอร์นะครับ ศูนย์ หก สอง ห้า หก หนึ่ง นะครับ สอง ห้า หก สี่ นะครับ สวยงาม พระองค์นี้ผ่านการลงรักน้ำเกลี้ยงมานะครับ ที่ด้านหน้ายังหลุดไม่หมดนะครับรักยังติดอยู่ด้านหน้าอยู่ที่ใบหน้าอยู่หน่อยนึงนะครับ พระแท้หาชมยากนะครับ อกตันนะครับ ฐานแซมอกตันเป็นพิมพ์ที่ นิยมของคนสมัยก่อนนะครับ สมัยก่อนจะ นิยมพิมพ์ฐานแซมขึ้นมาเป็นพิมพ์แรกนะครับ นะครับ เพราะว่า ผู้ใดที่ได้นำไปใช้ จะเป็น จะเพิ่มให้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเชิดชูฐานะ แซมเงินแซมทองแซมฐานะให้มั่นคงยิ่งขึ้นไปนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ มาชมองค์จริงได้ที่จังหวัดตราดนะครับ หรือโทรมาคุยได้ที่หมายเลขที่บอกไปนะฮะ นะครับ สวยงามอย่าบอกใครนะครับสภาพสภาพยังไม่ค่อยได้ผ่านการใช้นะครับ ขอบคุณครับ